สบาย เป็นพี่ ก็ ยังไม่มี ลูกผัว มีน้องสาวชื่อสายบัว ไม่เคยทำตัวเป็นข่าว
ไม่แก้มขาวสาวชบา ในอุรา ร้อน รุ่งจิตดวงหนัก รักชายหนุ่ม คิดแล้วมันกลุ้มสุดจะกล่าว
พวกสาวๆแถวบ้าน ต่างรักไพวัน คนเดียว
แน่นอนอยู่แล้วพี่ไพวันของ
เห็นสาวๆแล้วเขาไม่เล่เหลียว เขาไม่เกี่ยว สาวๆรู้สิ
พี่ชบา น้องนี่นา เอาใจช่วย
ใจ
พี่ ยังสาวยังสวย ขอ ร่วมด้วยรับเมา วันนี้จะแต่งตัวปลอม โชว์ให้เห็นฉันจะไม่ร้องไม่เต้น
ตายแล้ว
ให้เขาเห็น ขาขาว จะแต่งหน้าวันวาน ที่ไพรวัน ตาวาว
อย่างนี้เลยเหรอพี่ ไม่น้อยนะชบา พี่จะเตือนน้องเอาไว้ว่ารักใครชอบใครน่ะไม่เผื่อใจซะบ้างพี่น่ะเห็นไวไอ้ไพวันเนี่ยนะ ไม่เคยจะสนใจน้องเลยจริงไหมจริงด้วยพี่
ฉันว่านะที่พี่ชบานางชบาเนี่ยมาเสียก็เพราะอีพวกนี้แหละพี่ไล่มันออกจากบ้านไปเลย
พี่จะมาว่าอย่างนี้มันก็ไม่ถูกนะชบาเนี่ยมันโตเป็นสาวแล้วก็ต้องปล่อยให้มันมีผัวไปมั่งสิถ้าฟังแต่พวกพี่นะขึ้นคานตาย ใช่ไหม
นี่ถ้าขืนพูดอย่างนี้นะฉันไม่อยู่บ้านจริงๆด้วย
เอ้า เราไม่ได้ผิดตรงไหนเลยนะเนี่ย
พานางชบามาเสียคน
อุ้ยโตเป็นสาวแล้วก็ปล่อยมันไปเถอะ
เอาหลักสักนิดนึงครับ
ขอบคุณพี่นะคะ
ก็ขอบคุณนะครับสำหรับ เรื่องของรางวัลนะครับที่ มอบให้กับน้องน้ำเพชรนะครับและก็ศิลปินในทีมงานของเรา
นี่พี่อย่าไปว่าพี่ชบาเลยนะจ๊ะพี่ ไม่ต้องเลยเงียบๆเลยนี่ชบา
ว่ายังไง
วันเนี้ยนะแต่งหน้าทาปากซะสวยเลยอย่าบอกนะว่าจะไปหาไพวันมันอีกนะ
มันก็ต้องแน่อยู่แล้วล่ะพี่ก็ชบาน่ะรักพี่ไพรวันถ้าจะไปหาคนที่เรารักเนี่ยมันจะไปผิดอะไรกันล่ะ
จริงด้วยจ้ะพี่ นี่อย่าบอกนะว่าจะไปกันหมดเลยเนี่ย
นี่
ใช่
นางชบา
อะไร
ฉันขอบอกอะไรแกอย่างหนึ่งเลยนะถ้าแกไปหาไอ้ไพวันเนี่ยระวังเธอน้ำตาน่ะจะเช็ดหัวเข่า
อุ้ยตายตายตายแล้วนี่เดี๋ยวชบาจะบอกให้พี่รู้นะจ๊ะว่าถึงจะเป็นน้ำตาเนี่ยมันก็น้ำตาชบา หัวเข่าเนี่ยมันก็หัวเข่าชบา
นี่
มันไม่ได้เป็นหัวเข่าพี่ซะเมื่อไหร่ล่ะ
จ้า นี่อยู่ในนี้นะชบา
นี่พี่น้ำตาก็น้ำตาจะบาหัวเข่าก็หัวเข่าจะบามันไม่ไหลเปียกจิ๋มนี่จ้ะ
เป็นเด็กเป็นเล็กขึ้นมาอะไรแบบนี้
อืม
ถ้าอยากไปก็ไปเลยแต่บอกไว้ให้นะถ้าอกหักกลับมาเมื่อไหร่แล้วแล้วก็พี่เนี่ยจะหัวเลิกให้ฟันหลุดเลย
นางชบา ฉันจะต้มน้ำใบบัวบกเพื่อรอแกกลับมาก็แล้วกัน
ไปเลยไปเลย
ว่า ขายของ
ปวดหัวจริงๆเลยคุยกับคนเนี้ย
พี่ชบา อย่าไปสนใจเลยนะจ๊ะพี่รีบแต่งตัวสวยๆไปหาพี่ไพวันนะจ๊ะ
เนี่ยนะชบานะไปหาพี่ไพรวันทุกวันเลยแต่ก็ไม่กล้าบอกรักสักทีนึงวันนี้นะชบาตัดสินใจแล้วว่าจะไปหาพี่ไพรวันและก็จะบอกรักพี่ไพรวันด้วย
ดีเลยจ้ะพี่
แต่ว่าคิดไปคิดมาแล้วเนี่ยชบาก็เขินยังไงก็ไม่รู้นะ
นี่ชบาจะไปเขินทำไมล่ะก่อนจะไปแล้วก็ต้องซ้อมก่อน